บุญนำพาวาสนานำส่งอีหลีค่ะ ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ จากพี่จากน้องมา มาอาศัยอยู่ในต่างแดนก็ยังได้มาใช้ชีวิตคล้ายๆกันคือจั่งอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะก็นับว่าเป็นความโชคดีของอีหลาน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า เสียงเว้าจ่อยๆค่ะพี่น้องค่ะมาจากจังหวัดนครพนมเด้อจ้า พี่ๆหลายคนนะคะที่เพิ่งเลื่อนผ่านกันเข้ามากะจั่งใดก็ลองเลื่อนเบิ่งวิดีโอย้อนหลังได้เด้อจ้าว่าน้องพิมมี่เป็นไผมาแต่ไสนะคะ คือจั่งมาเว้าจ่อยๆอยู่จั่งซี้เนาะจ้า
เสียง
พากย์เสียงเว้านะคะ อีสานแท้อีสานว่าจ้ะพี่น้องจ้าอย่าสู่ให้เว้าภาษากลางเด้อค่ะ ลิ้นมันสิพันกันเนาะจ้า สวัสดีทักทายเอื้อยอ้ายสู่ผู้สู่คนทักทายจากชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศที่มีสภาพความเป็นอยู่คล้ายๆกันคือจั่งอีสานบ้านเฮาค่ะ
บรรยากาศ
อยู่นี่น้องพิมมี่กับครอบครัวเนาะค่ะก็ได้เลี้ยงไก่ปลูกผักจ้ะพี่น้องจ้าหาเห็ดหาหน่อไม้ตามฤดูกาลไปซั้นล่ะจ้าถือว่าเป็นการนำเสนอวิถีชีวิตของเจ้าของกับครอบครัว แบ่งปันสู่พี่สู่น้องเฮาได้เห็นนำเนาะจ้า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของหน้าร้อนหรือว่าหน้าซัมเมอร์ พี่น้องเบิ่งบักถั่วจ้า ถั่วฝักยาวน้องพิมมี่กำลังสิขึ้นค้างกำลังงามเลยล่ะจ้าไปนำเสนอไปค่ะพี่น้องค่ะบางที่ก็ถูกใจบางที่ก็บ่ถูกใจแน่เนาะค่ะคันมักก็กดไลค์ค่ะถูกใจก็กดแชร์คันบ่สนใจแล้วก็เลื่อนผ่านคือเพิ่นว่าหั้นล่ะเนาะจ้า
เฮ็ด
มื้อนี้น้องพิมมี่ก็พาพี่น้องเฮาเข้าสวนผักอีกคือเก่าล่ะจ้า ช่วงนี้นะคะผลผลิตเฮาก็กำลังหลายนะคะพี่น้องน้องพิมมี่ก็สิพามาเก็บผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักจ้าไว้ถ้ากินนะคะในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะ
จ้า
ซึ่งการถนอมอาหารเนาะค่ะของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปจ้าน้องพิมมี่มักหลายค่ะพี่น้องค่ะเป็นผักอีตู่นะคะหรือว่าใบกะเพราเนาะจ้าเนื่องจากว่าใส่อ่อมใส่แกงอิหยังก็แซ่บเนาะจ้าน้องพิมมี่ก็ได้ทำการนะคะถนอมอาหารโดยการนำมาลวกน้ำร้อนแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นแนวนี้ล่ะจ้าปั่นเป็นก้อนๆค่ะพี่น้องคะสามารถเก็บไว้ได้กินข้ามปีเลยล่ะจ้ายามหน้าหนาวมานะคะก็เอามาไว้ใส่ถ้าแกงหน่อไม้จ้ะเห็ดหูหนูเฮาก็มีมีเกือบครบซุอย่างซุแนวพู้นล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะจ้าการกินการอยู่อยู่นี่นะคะก็กินแบบเรียบง่ายจ้ะพี่น้องจ้าหาอยู่หากินตามธรรมชาติตามที่พี่น้องเห็นเลยเนาะค่ะหาเห็ดหาหน่อไม้นะคะเป็นอิหยังที่น้องพิมมี่นะคะมักค่ะเข้าป่าแล้วสำบายใจค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของเห็ดกำลังออกจ้ะน้องพิมมี่ก็ไปจอบแล้วจอบอีกอยู่จ้ะพี่น้องจ้าก็จั่งมาลุ้นกันเบิ่งว่าปีนี้นะคะสิได้กินแกงเห็ดนำเพิ่นบ่เนาะจ้าจั่งใดก็จั่งติดตามกันไว้เด้อจ้าก็สิได้ออกมาเป็นแนวนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดเป็นก้อนๆเนาะค่ะเอาไว้ใส่อ่อมใส่แกงก็ว่ากันไปจ้าเก็บแช่แข็งไว้ถ้ากินทั้งปีเลยก็ได้จ้านะคะผลผลิตสวนผักของเฮาก็เป็นผักปลอดสารพิษจ้าพี่ๆถามกันเข้ามาว่าปลูกหลายปานนี้นะคะบ่ได้ขายแหน่บ่อีหลาว่าซั่นนะคะน้องพิมมี่ก็ได้ขายอยู่จ้า
จ้า จ้า
ส่งให้พี่ต่างรัฐเนาะจ้าโดยเฉพาะใบกะเพราของเฮาค่ะ หรือว่าผักอีตู่เนาะจ้าคนอีสานอยู่ในต่างแดนก็มักหลายจ้ะพี่น้องค่ะสนใจหลายเนาะจ้าและอีกอย่างนะคะ อีกส่วนน้องพิมมี่ก็แบ่งปันพี่คนไทยค่ะพี่น้องค่ะนะคะหมู่พวกน้องพิมมี่ก็มีแน่อยู่จ้ะหลานคนไทยแน่ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนพริกของเฮาก็กำลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิสุกเนาะจ้ะน้องพิมมี่ก็ทำการตากแห้งแน่นะคะแล้วก็แช่แข็งแน่จ้ะก็ถือว่านะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะจ๊ะโดยเฉพาะอาหารไทยหรือว่าผักไทยนั่นเองจ้า หลายคนก็บอกว่ามาอาศัยอยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องคะเป็นเงียบเหงาเป็นซึมเศร้านะคะ แต่สำหรับโตน้องพิมมี่บ่เด้อจ้าแต่ละมื้อแต่ละเว็นมีแนวให้เฮ็ดให้ทำอยู่ตลอดค่ะพี่น้องคะน้องพิมมี่กับครอบครัวเนาะค่ะก็ได้ทำการเลี้ยงไก่ค่ะ เก็บไข่ไก่นะคะพี่น้องคะไว้ถ้ากินเนาะจ้านอกจากนั้นแล้วนะคะฤดูการหาหน่อไม้แต่ละปีเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ม่วนค่ะพี่น้องคะนะคะ เก็บเห็ดนะคะ ตามฤดูกาลเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดป่าต่างๆพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้านะคะกะจั่งใดกะจั่งรอติดตามเบิ่งเด้อจ้า ทิ้งท้ายกับบรรยากาศเนาะค่ะวิวธรรมชาติสวยๆงามๆนะคะหม้องหาอยู่หากินของน้องพิมมี่นี่ล่ะจ้าหม้องตกปลาเล่นน้ำค่ะพี่น้องค่ะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะท่ามกลางภูเขาน้ำใสไหลเย็นเห็นโตปลาพี่น้องเอ้ยนะคะ เบิ่งภาพเอาโลดจ้าได้บรรยากาศอีหลีจ้า